Like the wind that blows, let's gather round the world, and like the fire that glows, let's spread the word like the river that runs. Let's strengthen our iman, let us stand as one. Believers of Allah, celebrate Islam and the peace of the Lord was.
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับตุปา
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมนะมิตร
นี่วันนี้นามิจะมาบอกว่า
ว่า เรื่อง
นามิอยากเป็นนักดับเพลิง
เอ้า ทำไมอ่ะ
อ๋อช่วยเหลือคนนะครับช่วยเหลือพี่น้องได้ด้วยแล้วตุปาอยากเป็นอะไรครับ
โอ้ เหรอ อยากเป็นคนดี
เฮ้ยอาชีพนี่อาชีพครับ
อ๋ออาชีพได้
อยากเป็นอะไร
อยากเป็น
โต๊ะครูแบบผู้พี่บุครีเปล่า
ใช่
อ๋อสลามุอะลัยกุมครับพี่บุคร
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับตุปานามิตรครับเป็น
ี
ครับผม
ยังไงกันบ้างครับ
ครับ
ครับบุครี
เมื่อสักครู่นี้เหมือนว่าได้ยินกำลังคุยอะไรกันอยู่ตุปานามิตรครับ
เราครับ คุยเรื่องอาชีพครับอาชีพอยากเป็นโตขึ้นเป็นอยากเป็นอะไรครับ
อาชีพ
ครับคำถามนี้พี่บุคลีคงจะถามกับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการเบา
เบาตัว
เบาตัว
ตัวน้อย
น้อย
น้อย
นะครับน้องๆก็คงติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นรายการครับใน
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้ครับพี่บุคลีอยากจะชวนเรื่องที่จะมาพูดคุยกันเหมือนกับที่ตุปานามิตรได้บอกเมื่อกี้แหละ
โอ
นะครั้บว่าโตขึ้นเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับเราได้วาดฝันอะไรของเราไว้บ้าง
อืม
นะครับตุปานามิตรทราบหรือเปล่าครับว่าเด็กบางคนเนี่ยเขาคิดมาตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเขาอยากเป็นอะไรแต่พอมาโตขึ้นไป
อืม
ใช่
แล้วเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นอย่างที่อยาก
อื
ใช่แล้วครับ
ม
ตุปานามิตรเนี่ยเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
บุคอรี
ใช่หรือเปล่านะมิตรอ่ะ
เป็นอย่างนั้นไหมครับ
ไม่ใช่ครับบุคอรี
หมายถึงว่าเราฝันอะไรไว้เนี่ยนะครับแล้ว
อืม ฝันหรือเปล่า
ครับ
เราได้อย่างที่เราฝันหรือเปล่าตุปานามิตร
ไม่ได้ครับไม่ได้
แสดงว่าปัญหาเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นกับน้องๆหลายๆคนเลยครับตุปานามิตรวันนี้
ทำไมล่ะ อื ม
ใช่แล้วครับ
พี่วคดีอยากจะรู้นะครับว่าเด็กๆที่ติดตามรับชมรายการเบาตัวน้อยของเราเนี่ยนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยชอบอยากที่จะเป็นอะไร
บ่าวตัวน้อย
นั่นสินั่นสินั่นสิ
ครับคราวก่อนตุปานามิตรครับเรานำเสนอในเรื่องของคำว่าฮีโร่ไป
ครับ ฮีโร
ถูกต้อง
นะครับน้องๆน่าจะจำกันได้ครับตุปานามิตรครับฮีโร่ของเราคือ
่ ครับ
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะ
ท่านนบีครับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ท่านนบี
ซัลลัม
ครับ
มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเป็นฮีโร่ของเราที่เอามาเลียนแบบได้ทุกกระบวนท่าเลย
ใช่แล้วครับ
ใช่เลยครับผม
นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับเป็นบุคคลที่มีความเมตตาเราก็นำแบบอย่างท่านนบีเนี่ยมาแสดงออกด้วยกับความเมตตาของท่านใช่ไหมครับตุปานามิตร
พี่บุคอรี ครับ
ใช่เลยครับผม
ครับ ว่าแต่ว่าตุปานามิตรครับ
ครับ
ครับ
อาชีพที่ตุปานามิตรเนี่ยได้บอกมาทั้งสองอย่างเลยเนี่ยนะครับเมื่อกี้นามิตรบอกว่ายังไงนะครับอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักดับเพลิงครับ
อยากเป็นนักดับเพลิงทำไมอะครับ
นักดับเพลิง
ทำไมอะครับถึงอยากเป็นนักดับเพลิง
ก็ดับไฟชัยตอนครับเนี่ยเป็นไงแจ๋วไหม
อืม
ดับไฟชัยฏอน
ดับยังไงอ่ะ
<laughs> ใช่
ยังไงอะครับนามิต
ก็ฉีดน้ำดับชัยตอนสร้างจากไฟไงครับผู้คอร
โอ
มันจะเห็นไหมเนี่ย
้
ี
เหมือนกับย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วใช่ไหมครับที่เราพูดกันถึงเรื่องของความโกรธ
อืม อืม
ใช่แล้วครับโอ
ลา
ที่มันจะลุก้มาเป็นไฟอย่างนี้ใช่ไหมครับนามิต
ลาต้องตบ ใช่ครับ
ครับ
แสดงว่านามิตก็จะเป็นคนที่โกรธยากใช่ไหมครับ
โกรธยากมากครับ
อืม
อืม
เอ้ากดง่าย
แต่
<chuckles>
นี่นะ
ว่าพี่บุคอรีครับตูปาเขาอยากเป็นคนดีมันอาชีพอะไรครับคนดี
ครับ ถามตุปาดีกว่าตุปาครับตุปาคิดว่าตัวเองโตขึ้นเนี่ยอยากจะเป็นอะไร
อ่า อยากเป็นเหมือนพี่บุคอรีอะครับ
เป็นอะไรอะครับ
อ๋อ
นักวิชาการครับผม
โอ
อ๋อ้
ตุปาเยี่ยมไปเลยครับ
ครับผม
แล้วตุปาทำไมถึงอยากเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
อยากทำตัวให้ดีครับผม
อื
จริง
และเป็น
ม
หรือเปล่า
แบบอย่างให้คนอื่นครับผม
โอ้โหจริงหรือเปล่าเนี่ย้
โอ เป็นการตั้งความฝันที่เยี่ยมไปเลยครับตุปานามิตครับจริงๆแล้วนะครับพี่โอครีแอบคิดในใจว่ามีน้องๆที่ติดตามรับชมรายการของเราเนี่ยคิดดังๆในใจหรือเปล่าว่า
จริง ใช่เลยครับ ว่า
นั่นสิ
อ่า
อยากเป็นเหมือนนบี
นั่นสิ
อ่า
อ๋อนะครับท่านนบีประกอบอาชีพอะไรเนี่ยตุปานามิตรู้หรือเปล่า
รู้
อะไรครับ
เลี้ยงแกะ
อืม
เลี้ยงแพะครับ
ครับผมมีอะไรอีก
เย็บรองเท้า
โอ้ท่านนบีเย็บรองเท้าแต่อาจจะไม่ใช่อาชีพนะครับ
เจ้ยไม่ใช่มั้งนะไม่ใช่มั้ง
อืม
อาชีพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับตุปานามิตครับ
ครับซอลอสลัม
ครับ
ท่านนบีประกอบอาชีพเยอะมากเลย
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า
เป็นคุณครูด้วยครับ
อืม
เป็นคุณครูด้วยนะครับท่านนบีเนี่ยเป็นนักพัฒนาสังคมด้วย
คุณครู
อืม
ครับเป็นนักการเมืองด้วย
ท่านนบีเป็นนักการเมืองด้วยครับยังไงครับนามิต
ใช่แล้วครับ
เป็นยังไงอะ
ก็มีตอนที่มาเมืองมะดีนะห์ครับ
หืม
ก็มีการตั้งรัฐอิสลามด้วยครับทุกคน
หมายความว่าท่านนบีเนี่ยก็มีการสนับสนุนให้เราเนี่ยมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศด้วย
ใช่แล้วครับถูกต้อง
โอ
โอ้
ที่สุดแล้ว
้
แสดงให้เห็นเลยครับตุปานามิตครับว่า
ครับ
ครับผม
ท่านนบีเนี่ยประกอบด้วยกับหลายอาชีพด้วยกัน
โอ
นะครับแสด้งว่าวันนี้ครับตุปานามิตในฐานะที่เราเนี่ยเป็นเบ่าตัวน้อยเนี่ยเราจะต้องนึกเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ครับว่าเราเนี่ยอยากจะประกอบอาชีพอะไร
อ่า
และที่สำคัญอย่าลืมย้อนกลับไปตั้งคำถามกับตัวเองว่าอาชีพที่เราจะประกอบเนี่ยให้อะไรกับอิสลาม
อื
นั่นสิครับพี่บุคอรี
ม
เมื่อกี้อาชีพนักดับเพลิงเนี่ย
อ่าให้อะไรกับ
ครับ
ให้อะไรกับอิสลาม
อิสลาม หืม
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนใจ
เอ้า
เอ้าเปลี่ยนแล้วเหรอครับ
อยากเป็นนักการเมืองดีกว่าครับ
หลายใจเนี่ย
โอ้ทำไมอะครับนามิตครับ
เท่ใส่สูทเท่ครับมีผมเรียบแป้
โอ
อื้ ม
เยี่ยมเลยแล้วให้ประโยชน์อะไรยัง
ครับ
มันดีตรงไหน
ไงอะครับนามิต
ได้เงินเยอะๆครับ
โอ
อืม
ชอบ
แล้วเอาไป้ทำอะไรอ่ะ
ก็ไปกินนะดิครับซื้อของ
เอาเงิน
เอ้า
นู่นสองนี่สวยๆหรูๆหราๆคร
โอ
นี่มันสิ้นเปลืองนะเปล้
ับ
ที่นามิตตอบมาทั้งหมดเนี่ยพี่อุคดีกังวลจังเลยครับนามิต
่า อืม
กังวลอะไรครับ
ถ้าหากว่านักการเมืองปัจจุบันเนี่ยคิดเหมือนนามิตเนี่ยคงจะเป็นปัญหาแน่ๆเลย
ก็ดีดิครับจะได้
อืม
อ๋อแต่ตอน
รวยๆ
อืม
นี้ครับทีมงานส่งสัญญาณว่ามีสายสดเข้ามาตัดสายเข้า
แล้วคนอื่นล่ะ ฮ่าดีใจจัง
อัลฮัมดุลิลละครับ
มาพูดคุยกับน้องได้เลยครับเชิญเลยครับ
เลย
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับน้องอะไรครับ
อืม
น้องชิรีน
นีมค่ะ
น้องตัสนีมเป็นพี่น้องกัน
น้องตัสนี
อ๋อ
เสียงคล้ายกันครับน้องตัสนีมสบายดีนะครับ
ม
อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาห์
ฮัมดุลิลละครับตูปานามิตผู้คดี
ฮัมดุลิลละ
ครับผม
ไม่ได้เจอเสียงน้องตัสนีมนานเลยนะ
ใช่
คร
ครับยัง
เลยครับ
ับ
สบายดีเหมือนเดิมนะครับฮัมดุลิลละน้องตัสนีมครับใกล้เปิดเทอมแล้วหรือยังครับ
พรุ่งนี้เปิดเทอมค่ะ
โอ
โอ้พี่ค้รีได้ข่าว
พรุ่งนี้เปิดเทอม
โอ้ว้าวว้าว
มาว่าพรุ่งนี้เนี่ย
แล้ว
ว้าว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 
นะครับเปิดเทอมหลายๆโรงเรียนนะครับอาจจะเจอปัญหา
รถติด
รถติดกันนะครับหลายๆพื้นที่ด้วยกันครับน้องตัสนีมครับวันนี้พี่ครีชวนน้องๆที่ติดตามรับชมรายการบ่าวตัวน้อยเนี่ยพูดคุยกัน
อืม
ฮัลโหล
ถึงเรื่องของ
ครับครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับน้องตัสนีมครับ
ได้ยินค่ะ
นะครับวันนี้พี่ครีชวนน้องๆเนี่ยพูดคุยกันถึงเรื่องของอาชีพที่อยากจะเป็นนะครับน้องตัสนีมมีอาชีพในดวงใจที่อยากจะเป็นหรือเปล่าครับ
อืม อ่า มีไหมเอ่ย
มีไหมครับ
มีไหม
มีไหมครับ
โตขึ้นน้องตัสนีมอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นอะไร
เป็นเชฟค่ะ
โอ
เป็นอะไรนะครั้บ
โอ้เป็นเชฟเป็นเชฟทำอาหาร
เป็นเชฟ
ใช่ไหมครับ
เชฟโรเล็กเปล่า
ไม่ใช่
อืม
เป็นเชฟ
เชฟทำอาหารกุ๊กเป็น
ทำอาหารใช่ไหมครับน้องตัสนีมครับ
อ๋อ นึกว่าเชฟโรเล็ก
ค่ะ
อ๋อทำไมล่ะครับพี่คนที่ถามเหตุผลหน่อยแล้วกันว่าเอ๊ะทำไมน้องตัสนีมถึงอยากจะเป็นเชฟอะครับ
โอ้
ฮัลโหล
ทำไมถึงอยากเป็นเชฟครับน้องตัสนีมครับ
ครับครับ
เพราะว่าจะได้ทำอาหารฮาลาลแบบ มุสลิมอ่ะไม่ค่อยเป็นเชฟเป็นแต่
อืม
อ๋อน้องตัสนีมเนี่ยกำลังจะบอกกับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการครับตุปานามิตรว่า
ครับผม
ครับ
เชฟที่เป็นมุสลิมเนี่ยยังไม่ค่อยมีในสังคม
ใช่หายากครับผม
หายากนะครับหายากมากครับ
หายากในสังคมครับดังนั้นหากว่าน้องตัสนีมเนี่ยไปเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงเนี่ยนะครับอาหารฮาลาลในสังคมเราก็คงจะมากขึ้น
ใช่เลยครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยครับงั้นถามเหตุผลแล้วกันครับเมื่อกี้บอกเหตุผลไปแล้วใช่ไหมเกี่
อืม ใช่ครับ
บอกแล้ว
ยวอะไรกับอิสลาม
ฮะเกี่ยวยังไง
น้องตัสนีมครับ
บอกแล้วครับน้องบอกแล้วครับ
การที่เป็นเชฟเกี่ยวอะไรกับอิสลามอะครับ
ยัง
เอ้ย ฮัลโหล
ครับ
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 ผม
ครับ
ผม
พูดได้เลยครับน้องตัสนีมครับ
เออ ก็ ทำอาหารฮาลาลอ่ะมุสลิมบางคนอ่ะกินแต่อาหารฮารอม
โอ
โอ
โอ้โห้ เป็นห่ว
้
ก็เลยทำ
น้องตัส
งเป็นใย
อาหารแบบว่าใกล้เคียงกับอาหารฮารอมอะไรแบบเนี้ย
ครับ
อื
ครับผมหมายความว่าอาหารที่มันน่ากินในบนหน้าสังคมเราครับตุปานามิตรมีอาหารหลายประเภทเลยที่น่ากินแต่เรากินไม่ได้แต่มุสลิมบางคน
มเก่งจังเลย อืมครับผม ใช่เลยครับ
ครับ
เนี่ยไปกินมันด้วย
นั่นสินั่นสิ
อืมไม่ดี
ถ้าหากว่า
นั่นสิ
เลยแบบเนี้ย
น้องตัสนีมเนี่ยประสบผลสำเร็จในการดำเนินชีวิตของตัวเองด้วยกับการตั้งเป้าว่าจะเป็นเชฟในอนาคตที่เป็นเชฟมุสลิมคนแรกๆของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็
อื ม ใช่เลย
ครับ
คงจะเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับสังคมมุสลิมมากมายเลยครับเยี่ยมไปเลยครับน้องตัสนีมครับขอดุอาให้อัลเลาะห์ตอบรับการตั้งใจของน้องแล้วกัน
ครับ อืม
ครับ
นะครับน้องตัสนีมยังมีน้องๆที่จะมาพูดคุยในรายการอีกหรือเปล่าครับ
อืม
ไม่มีค่ะ
โอ
โอ้วันนี้น้อง้ๆไปไหนกันหมดนะครับ
เขาพูดว่าค่ะเขาซน
อืม
<laughs> โอ้น้องกำลังซนกันอยู่ไม่เป็นไรครับยังไงฝากสลามถึงน้องด้วยนะครับ
แล้วอย่าลืมดูคลิปวิดีโอนะครับ
ครับ
วันนี้มีคลิปวิดีโอด้วยครับครับขอบคุณน้องตัสนีมมากครับยะซากิลลาฮ์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อ๋อหอ
อะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับผมจบไปสายแรกกับน้องตัสนี
อืม ตัสนี
ตัสนี
มาส
ม
น
ตูนะครับกับอาชีพที่อยากเป็นคือ
เชฟ
เชฟ
สาวครับเชฟหญิงเชฟหญิง
เป็นเชฟมุสลิมะนะครับที่จะผลิตอาหารฮาลาลสู่สังคมมุสลิม
มุสลิมมาครับ
อืม
โอ้ฮาลาลไทยสู่ฮาลาลโลกโอ้เยี่ยม
สู่ฮาลาลโลก
ต้อนรับอาเซียนครับ
ไปเลย
AEC โดยสอบตครับ
อืมใช่หรือเปล่า
เกี่ยวอะไรกับต่อได้รับทุนสนับสนุนพิเศษหรือเปล่าตุปานามิตรครับในวัน
ครับ
ครับผม
นี้ครับพี่คนดีชวนน้องๆพูดคุยกันถึงเรื่องอาชีพเนี่ยเพราะว่าอะไรตุปานามิตรรู้ไหมทำไมอยู่ๆรายการบ่าวตัวน้อยถึงเอาเรื่องของอาชีพเนี่ยมาพูดคุยกัน
เพราะว่าอะไรครับ อืม
นั่นสิครับทำไมอะคร
อยากรู้จัง
อ้าววันพรุ่งนี้เป็นวันเปิดเทอมวันแรกแล้ว
ับ
อืม
พี่บุคลีอยากจะให้น้องๆเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น
อ๋อ
อ
มันก็ดีนะคืรับ
เพราะบางคนครับตุปานามิตรเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเรียนไปทำไม
ม อ
ก็นั่นนี่ครับงงเหมือนกันนะครับ
ืม
แสดงให้เห็นเลยนะครับตุปานามิตรว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีความตั้งใจก่อนที่จะเริ่มกิจการ
เนี่ย
โอ
ครั้บ
แสดงว่าอิสลามเนี่ยสอนให้เราตั้งเจตนารมณ์ก่อนที่เราจะเริ่มทำอะไร
โอ
ใช่เลย้
ก็ตาม
พี่บุกรีพูดถูกคร
ครับผม
แสดังว่าตุปานามิตรเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปเรียนหนังสือเนี่ยตุปานามิตรก็จะต้องตั้งใจก่อนว่าเรียนไปเพื่ออะไร
บ
อ่า
ตั้งใจแล้วครับแต่ว่าระบบการศึกษามันพาไปครั
โอ
อ้
ไม่เกี่ยวเลื
บ
ม
ยโทษไปได้ยังไงครับตอนนี้ทีมงานส่งสัญญาณว่ามีสายสดสายที่ 2
อืม โอ้
อัลฮัม
เข้า
ดีใจจัง
ดุลิลลาห์ครับ
มาครับตัดสายมาพูดคุยได้เลยครับ
เลย ใครเอ่ยใครเอ่ย
ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับน้องอะไรครับ
น้องชาฮีครับ
น้องชาฮิดสบายดีนะ
โอ้อัลฮัมดุ
น้องชาฮ
ครับ
ลิลีลาห์ครับ
ด
สบายดีนะครับน้องชาฮิดฮัมดุลิลละห์
สบายดี สบายดีครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ฮัมดุลิลละห์ครับน้องชาฮิดกำลังอยู่กับน้องๆสนุกสนุกกันในบ้านแน่เลยใช่ไหมครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ โอ้ ได้ยินเสียงดังเลย
ครับ
เสียงน้องออกมาที่หน้าจอทีวีเลยนะครับน้องชาฮิดครับวันนี้พี่คนชวนน้องๆพูดคุยถึงเรื่องของอาชีพน้องชา
ใช่แล้ว
อืม
ฮิดเนี่ยเคยตั้งเป้าหรือว่าวาดฝันของตัวเองไว้หรือเปล่าครับว่าโตขึ้นน้องชาฮิดอยากจะประกอบอาชีพอะไรครับ
อยากเป็นหมอครับ
โอ
เอ้าอยากเป็นหมอ
มาชาอัล้ลอฮ์ครับ
น้องชาฮิดอยากเป็นหมอครับทำไมถึงอยากเป็นหมอครับน้องชาฮิดครับ
งั้นมารักษาทางนี้ดีกว่า
ก็จะได้ช่วยเหลือพี่น้องที่เขาบาดเจ็บแบบได้ด้วยครับ
โอ
โอ้
อัลฮัมดุลิลลา
เยี่ยม
้
ห์ครับ
ไปเลยครับขอดุอาให้อัลเลาะห์ตอบรับการตั้งใจของน้องชาฮิดนะครับ
ของ ใช่ครับผม
ขอให้ได้เป็นหมออย่างที่ตัวเองหวังนะครับน้องชาฮิดบอกว่าเป็นหมอแล้วเนี่ยจะได้ช่วยเหลือพี่น้องที่เจ็บป่วยบาดเจ็บนะครับ
ครับ ดี
ใช่เลยครับ
ที่สำคัญเนี่ยพี่โครีกำลังคิดถึง
มากเลยครับ
character ของน้องชาฮิด
อืม
น้องชาฮิดน่าจะเป็นหมอที่อยู่ในสมรภูมิแน่เลย
ใช่แล้วครับ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นหมอที่คอยติดตามเหล่าบรรดามุญาฮิดีนไปเนี่ยพอ
ใช่
อืม
เวลาเหล่าบรรดามุญาฮิดีนเนี่ยนะครับถูกยิง
โอ้
ครับ
มาแล้วเนี่ยน้องชาฮิดเนี่ยนะครับก็จะยิงตอบโต้แล้วก็ทำการรักษากับบรรดาเหล่ามุญาฮิดีนด้วยใช่ไหมครับ
โอ้
โหตื่นเต้น
โอ
ใช่ค้รับ
โหฟังดูน่าตื่นเต้นจังเลยครับน้องชาฮิดก็คงจะเป็นคนที่เสียสละในหนทางของอัลเลาะห์ที่ดีคนหนึ่งเลยนะครับขออัลเลาะห์ตอบรับดุอาด้วยครับน้องชาฮิดครับพี่คนดีไม่ถามหาเหตุผลแล้วนะครับแล้วพี่คนดีอยากจะรู้ว่าน้องชาฮิดเนี่ยนะครับ
สุดยอดเลยครับ อืม อืม
ทำยังไงถึงจะได้เป็นหมอคำถามยากไหมครับ
ทำอย่างไรเอ่ย
น้องชาฮิด ยากไหมครับ
ยากครับ
ไม่ยาก
ไม่ยาก
โอ้
ไม่ยากเลย
อ๋อน้องชาฮิดตอบมาเลยครับทำยังไงถึงตัวเองจะได้เป็นหมออะครับ
ตอบเลยครับ
คือต้องเรียนหนังสือเยอะๆแล้วก็หาค้วามรู้เยอะๆครับ
โอ เยี่ยมไปเลยครับน้อง
โอ
คร
ชาฮิดั
ับ
ก็ขอให้น้องชาฮิดเนี่ยตั้งใจศึกษาเล่าเรียนแล้วกันนะครับถ้าหากว่าน้องชาฮิดเรียน
ถูกต้องเลยครับ
ตั้งใจตั้งใจ
เก่งๆเนี่ยการเป็นหมอครับตุปานามิตรก็คงจะไม่ใช่เรื่องยาก
ครับผม
ใช่แล้วอย่าลืม
อืม
เยี่ยมไปเลยครับขอดุอามากๆเลยนะครับน้องชาฮิดครับ
ขอดุอาด้วยนะ
ครับ
ครับขอบคุณน้องชาฮิดมากเลยครับยะซากัลลอฮ์ค็อยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เยี่ยมไปเลยครับจบไปอีกสายหนึ่งกับน้องชาฮิด
อืมน้องชาฮีด
ไม่ต้องถามหาเหตุผลเลยว่า
ใช่เลยครับ
ได้ให้อะไรกับอิสลามเพราะน้องๆเนี่ยนะครับที่โทรมาแต่ละคนครับตุปานามิตสังเกตไหม
อืม ครับผม
ว่าน้องแต่ละคนเนี่ยตอบด้วยกับเหตุผลอิสลามหมดเลย
ใช่แล้วครับ
อืม
ว่าแต่ว่าตูปามีอาชีพอื่นที่ยังน่าสนใจหรือเปล่าครับเมื่อสักครู่นี้นามิตืเปลี่ยนจากอาชีพนักดับเพลิงนะครับ
อ ม ดับเพลิง
เป็นนักการเมืองแล้ว
มาเป็น นักการเมืองแต่นามิตยังไม่บอกเลยว่าให้อะไรกับอิสลาม
อืมให้อะไรอิสลามมาเนี่ย
มีแต่บอกว่าอยากได้เงินอยากได้เงินแล้วก็
ก็ได้เงินแล้วก็มาให้กับอิสลามไงครับพี่บุครี
ไปซื้อ แค่นั้นเองเหรออย่างนั้นน่ะไปทำธุรกิจดีกว่านามิต
ก็บริจาคได้ไงครับ
อืม
พี่ครีว่านักการเมืองน่าจะให้อะไรกับสังคมมุสลิมได้มากกว่านี้
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อืม
นะครับการเมืองเพื่อสันติเคยได้ยินหรือเปล่า
โอ้
เพื่อสร้างความสันติสุขให้กับประชาชาติให้กับคนที่อยู่ในสังคมไง
ครับ โอ้
โอ
ครับชื่อ
้
ดูตัวอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิครับ
คุ้นๆมาก ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ท่านนบีเนี่ยนะครับมาดูแลการเมืองเนี่ยทำให้สังคมเนี่ยอยู่อย่างสงบสุข
โอ
เผ่าที่เคย้ทะเลาะกันเนี่ยนะครับท่านนบีก็บอกว่าอย่าทะเลาะกันเลยมาเป็นพี่น้องกันดีกว่า
ครับพี่บุครี ครับ
อืม
นะครับมาให้ประโยชน์ระหว่างกันและกันดีกว่า
อื
ผลสุดท้ายเนี่ยทั้งสองเผ่าเนี่ยก็มีการดีซึ่งกันและกันนะครับแสดงว่าการเมือง
ม
ครับ
สำคัญมากนะครับ
ใช่
สำคัญ
และ
เลยครับผม
มาก
ช่วยทำให้สังคมเนี่ยเกิดความสงบสุขปัจจุบันนี้นะครับไม่รู้จะหาวิธีไหนมาแก้ไขปัญหาการเมืองตอนนี้ตุปานา
ๆถูกต้อง
อืม
มิตรครับ
ครับผม
วันนี้รายการเบาตัวน้อยคงไม่แตะเรื่องการเมืองมาก
อา
ครับ
นะครับแต่อยากจะให้น้องๆช่วยกันขอดุอานะครับดุอาที่ถูกตอบรับนะที่อัลเลาะห์เนี่ยนะครับอาจจะทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยกลายเป็นดารุสสลามมาดีนะตุสสลามนะครับกลายเป็นสถานที่แห่งความสันตินะครับถ้าหากว่าเราช่วยกันขอดุอาแล้วก็ช่วยกันพัฒนา
ใช่ครับ ใช่เลยครับผม
ครับ
บ้านเมืองของเรา
พี่บุครี
พูดไปเยอะเลยครับตุปานามิตรครับที่พี่อุครีได้บอกมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะครับว่า
ครับผม
เราเนี่ยจะเปิดเทอมกันในวันพรุ่งนี้ในหลายๆโรงเรียนแล้วตุปานามิตรครับ
พรุ่งนี้แล้ว
ครับ
ครับ
น้องๆหลายๆคนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเรียนไปทำไม
เรียนทำไมเรียนทำไม
เออ
วันนี้เราตั้งเป้าเลยแล้วกันครับว่าเราจะเรียนไปเหตุผลแรกที่จะต้องตั้งเลยในฐานะ
ไม่ทำไมต้องเรียน
ครับ
ที่เป็นเบ่าตัวน้อยตุปานามิตรนึกออกหรือเปล่า
ครับผม
นึกออกอะไรนะคะบุ
อืม
เหตุผล
ครี
อืม
แรกที่เราจะเข้าไปสู่การเรียนเนี่ยนะครับที่เราจะต้องตั้งใจเป็นเหตุผลแรกเลยคืออะไร
ตั้งใจเรียนทำไมใช่ไหมครับ
ใช่
นั่นสิครับยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยครับ
เดี๋ยวให้น้องมาบอกดีกว่าตอนนี้ทีมงานส่งสัญญาณว่ามีสายสดมาอีกสายหนึ่งนะครับ
หือ โอ
อัล
เชิญเข้ามา
้
ฮัมดุลิ
พูดคุย
ดีใจจัง
ลละห์
ได้เลยครับ
เลย
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ว่าสุมุสลามค่ะ
ครับน้องอะไรครับ
น้องมาสืบะ
น้องนาซิบะสบายดี
นะซี
คร
นะครับ
บะ
อัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
ับ
ฮัมดุลิลละห์น้องนาซิ
อัลฮัมดุลิล
ฮัมดุ
บะครับ
ลาห์
ลิลละห์
พี่ครีชวนน้องๆพูดคุยว่าโตขึ้นอยากประกอบอาชีพอะไรครับน้องนาซิบะมีอาชีพในฝันของตัวเองหรือเปล่าครับ
นี่ค่ะ
อยากประกอบอาชีพ
อืม
อะไรเอ่ย
อะไรครับ
เป็นครูสอนวิชาอิสลามศึกษา
โอ
โอ
มาชาอัล้ลอฮ์ค้รับ
ไม่ถามเหตุผลแล้วเพราะว่าน้อง
ใช่เลยครับ
ตรงเลย
เซียวบอกว่าเป็นครูไม่ใช่ครูธรรมดาแต่เป็นครูสอนวิชา
ศาสนาอิสล
ศาสนาอิสลาม
อิสลามศึกษานะครับหรือว่าวิชาที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะ
าม
ใช่เลยครับ
ครับน้องนัสซิบะครับทำไมถึงอยากเป็นครูอะครับ
งั้นก็ต้องคู่กับตูปา
เพราะว่าการที่
หืม
อืม
เป็นครูสามารถสอนให้เด็กเข้าใจได้ง่ายค่ะ
อื
โอ้
คนที่เป็นครูก็คือคนที่ใกล้ชิดกับเด็กๆมากที่สุด
ม ใช่เลยครับ
ครับ
นะครับสามารถสอนให้กับเด็กๆเนี่ยได้เข้าใจได้ง่ายเลยถ้าหากว่าไปเป็นประกอบอาชีพคนขับรถเมล์เนี่ยอาจจะไม่ใกล้ชิดกับเด็ก
ใช่เลยครับ
เพราะว่าต้องขับรถเมล์อย่างเดียว
ก็ ใช่แหละครับ
อืม
นะครับเอาเวลาที่ไหนไปคุยกับเด็กนะครับโอ้เยี่ยมไปเลยครับน้องนาซิบะครับขอให้การงานที่น้องนาซิบะตั้งใจไว้นะครับประสบผลสำเร็จครับ
หรอ อ๋อเลยครับ ครับ
วันนี้น้องนาซิบะอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ
มีน
น้องข้างนอกไม่รู้ว่าจะคุยหรือ
อ๋องั้นไม่เป็นไรให้น้องวิ่งเล่นกันไปก่อนแล้วกันครับ
อือฮึ อ่า
จ้า
ฝากสลามถึงน้องด้วยนะครับ
อย่าลืมดูคลิปนะครับ
ขอบคุณน้องนาซิบะมากครับอิซากิลลาฮ์คอยรอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
จ้า
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
โอ้แต่ละคนแต่ละคน
อืม
อยากเป็นคุณครู
ครับตุปานามิตรไม่ธรรมดาเลยนะครับแสดงว่าบ่าวตัวน้อยเนี่ยหากได้รับการปลูกฝังจากคุณ
ใช่เลยครับ มีทั้งหมอมีทั้งครู
ครับ
พ่อคุณแม่เนี่ยสำคัญเลยครับตุปานามิตร
ใช่แล้วที่บุค
ใช่เลยครับผม
ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับไม่เคยบอกกับลูกๆว่าอยากจะให้เป็นอะไรเนี่ยนะครับเด็กๆ
อรี
ครับ
อาจจะนึกไม่ออก
นั่นดิครับนามิก็นึกไม่ออก
อาจจะนึกออกแต่ฮีโร่ที่เราเคยพูดกันเมื่อวานเนี่ยนะครับอยาก
ใช่แล้ว
ครับผม
โตขึ้นอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนอยากจะเป็นนู่นนี่นั่นที่ละหมาดก็ไม่เป็น
ซุปเปอร์ไซย่า
นะครับดัง
ครับ
นักดาย่า
นั้นวันนี้น้องๆเปลี่ยนแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
มาตอบคำตอบด้วยกับอิสลามทั้งนั้นเลย
อืม
ตอนนี้ทีมงานสนธยามีสายสดอีกแล้วนะครับ
ฮู
อัล
น่า
อัล
ฮัมดุ
จะเป็น
ฮัมดุลิ
ลิลละครั
สายก่อนสุดท้ายนะครับเชิญเลย
ลลาห์
บ
ครับ
อืม
ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
สลามุอะลัยกุมครับ
หืม
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ครับ
หืม
เงียบมากเลยครับยังอยู่ในสายหรือเปล่าครับน้องอะไรครับ
เงียบจังครับ
เสียงเงียบหายไปเลยนะครับไม่แน่ใจว่าสายหลุดหรือว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับหากมีปัญหาใดๆขอมาอัฟน้องด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดสายก่อนนะครับแล้วโทรมาใหม่แล้วกัน
สายหลุดหรือเปล่า ใช่เลยครับผม ใช่ครับ
นะครับวันนี้ครับตุปานามิตรครับ
สายหลุด
ครับผม
ที่พี่ครีพูดมาซะยาวในเรื่องของอาชีพเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามครับพี่ครีอยากจะให้รู้จักหะดีษบทหนึ่งครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับตุ
ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ปานามิตรได้สอนให้เรานั้นเป็นบุคคลที่รักในการที่จะให้คนอื่น
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับผม โอ
หมายความ
ให้
้
ว่าหากว่าเราเป็นคนที่ประกอบอาชีพนะครับเราก็จะมีทรัพย์สินใช่ไหมครับ
อะไร
ใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
ดังนั้นการที่เรามีทรัพย์สินที่มากเนี่ยสมควรที่จะต้องรักษามันเอาไว้แล้วก็มอบให้กับคนอื่นด้วยสำนวนหะดีษขึ้นอยู่ที่หน้าจอของน้องๆแล้วครับตุปานามิตรครับ
อืม อ่า
โอ้
ครับผม
อ่านตามพี่คนดีละกันนะ
ครับ
ได้ครับผม
ครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้บอกไว้ในส่วนหนึ่งของหะดีษบทหนึ่งว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ครับ
อัลยาดุลอุลยา
อัลยาดูอุลลา
อุญญา
คอยรุน
คอยรุน
คอยรุ่น
มินัลยาดิสซุฟลา
มินัลยาดิฟุสลา
มินันยาริซุปลา
นะครับอัลยาดุลอุลยา
อัลยาดุลยุลยา
อัลยาดุนอุญญา
คอยรุน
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 มินัลยาดิสซุฟลา
มินันยาริซุปลา
มินัลยาดิลซุฟลา
อ๋อออกเสียงยากนิดนึงนะครับ
ใช่เลยครับ
อัลยาดุลอุลยานะครับทีละคำแล้วกันอัลยาดุแปลว่ามืออุ
อืม
ครับ
ลยาแปลว่าบน
อืม
มือบนคอยรุนเคยบอกไปแล้วคอยรุนแปลว่าอะไรครับ
มือบน
คอยรุ่น
มือล่าง อ๋อดี
ดีอะไรดีกว่านะครับอัลยาดุลอุลยาเนี่ยแปลว่าดีนะครับพอตกหลังคำว่า
ดีกว่า
คำว่าคอยรุนเป็นมินเนี่ยก็แปลว่าดีกว่านะครับดีกว่ายาดิสซุฟลาก็คือมือล่าง
อืม มือล่าง
โอ
ง่ายๆเลยนะค้รับ
ครับ
ตูปาเข้าใจมือบนมือล่างหรือเปล่า
อืมไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวให้นามิต
ทำท่าให้ดูได้ไหมครับไหนมือบนมือล่าง
อ่ะ มือบน
ตูปาเป็นมือบน
นามิต
ครับ
มือล่าง
นามิตเป็นมือล่างเข้าใจยังครับ
นั่น เนี่ยครับ
เข้าใจไหม
อ่ะ
ไม่เข้าใจครับ
อ๋อเข้าใจครับผม
เข้าใจแล้วเหรอยังไงครับตูปา
ครับ คนที่มีก็ต้องช่วยเหลือคนที่ไม่มีครับ
โอ้ตูปาเก่งมากเลยพี่
อ
โอ
คอลินนึกว่าตูปา
ืม
้
จะอธิบายว่าอ๋อคนที่ตัวสูงๆมือเขาจะอยู่ข้างบนจะดีกว่าคนที่ตัวเตี้ยๆซะอีก
อืม
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับแต่คนที่มีเนี่ยสมควรที่จะต้องให้การช่วยเหลือคนที่ไม่มีนะครับแล้วก็เป็นการดีกว่าด้วยตอนนี้ทีมงาน
ครับผม อืม ใช่เลยครับ
ครับ
ส่งสัญญาณว่ามีสายสดน่าจะเป็นสายที่แล้วนะครับตัด
อ่า
มาชาลอคร
เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม
ับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับน้องอะไรครับ
น้องลิซาละค่ะ
โอ้น้องอิสาระสบายดีนะครับ
น้องฮิซาละ
ครับ
สบายดีนะ
อัลฮัมดุลิลละห์
ฮัม
อัล
ค่ะ
ดุลิลละครับคิดถึงมากเลยครับน้องอิสาระหนังสือของขวัญจากคุณยายยังอยู่ที่ผู้ครีเลยครับ
ฮัมดุลิลลาห์ ยังไม่คืนเลย
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ให้น้องอิสาระเลยจะมีโอกาสเจอกันเมื่อไหร่ดีนะ
มีไหมเนี่ย
เอาอย่างนี้น้องอิสาระมีโอกาสมาเยี่ยมที่ White Channel แล้วกันครับพี่ครีจะมอบให้เลยแล้วก็พร้อมกับของขวัญบางอย่างด้วยนะครับมาอัพในการล่าช้าครับ
อ่า ฮะ
ตูปานามิตรครับวันนี้เราพูดคุย
ครับผม
ครับ
กันถึงเรื่องอะไรนะครับ
เรื่องโตไปอยากเป็นอะไรครับ
น้องอิสาระโตขึ้นอยากจะเป็นอะไรครับ
อยากจะประกอบอาชีพอะไร
เป็นหมอค่ะ
เป็นหมอ
เป็นหม
เป็นหมอ
ทำไมถึงอยากเป็นหมอครับน้องอิสาระครับ
อ
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรเอ่ย
ทำไมอยากเป็นหมอคะ
จะได้รักษา พี่น้องมุสลิมค่ะ
โอ้ดูสิครับ
โอ้ รักษาพี่น้องมุสลิม
น้องๆแต่ละคนตอบมาพี่คนนี้ไม่ถามหาเหตุผลว่าให้
ครับ
อืม
อะไรกับอิสลามเลยนะครับเพราะว่าน้องตอบมาชัดเจนเลย
อ๋อ
ใช่เลยครับ
ครับ
เป็นหมอเนี่ยจะได้ช่วยรักษานะครับพี่น้องมุสลิมและที่สำคัญครับหมอที่เป็นผู้หญิงเนี่ยหรือว่าแพทย์หญิงนะครับตุปา
ใช่ครับผม
หาย
นามิตร
ครับ
าก
หายากนะครับดังนั้น
ใช่เลยครับผม
น้องอิสระตั้งความหวังเอาไว้นะครับแล้วก็ขอให้ดูอาที่น้องตั้งใจไว้เนี่ยตอบรับด้วยนะครับแล้วอย่าลืมขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้มากๆแล้วพยายามทำอย่างไรก็ได้ให้เรานั้นมีความใกล้ชิดกับสิ่งที่เราต้องการจะเป็นจริงๆครับครับน้องอิสระอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ
สู้ๆ อยู่คนเดียวไหมเอ่ย
ครับอยู่คนเดียวนะครับ
เอ้าอยู่คนเดียว
มีพี่กอตเตอรี่นะไม่น่าจะอยู่ด้วยกันนะครับไม่เป็นไรโอกาสหน้าโทรมาพูดคุยกันใหม่นะคัรับ
คร บโอกาสหน้า
ครับขอบคุณน้องอิสาระมากเลยครับยิซากิลลาฮ์คอยรอนครับอัส
ขอบคุณครับผม
จ้า
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับผมจบไปอีกสายหนึ่งกับน้องอิสาระครับตุปานามิตรครับมาถึงช่วงท้ายของรายการของเราในวันนี้
ครับผม อ๋อ
ครับพี่บุกร
บอกไว้ก่อนเลยว่าพิเศษจริงๆนะครับ
ี
พิเศษ
เพราะว่าวันนี้พี่ครี
ใส่ไข่หรือเปล่า
ได้ข่าวมาไม่ใส่ไข่ครับตุปานามิตรวันนี้ได้
โอ้
อ๋อ
ข่าวมาว่ามีคลิปวิดีโอนะครับในช่วงเยาวชนแ
ครับผม
แห่
แห่ง
ห่งสัจธรรม
งสัจธร
สัจธรร
ครับมาฝากกับ
รม
ม
น้องๆด้วยคลิปวิดีโอจะเป็นยังไงน่าสนใจแค่ไหนครับ
ฮะ อยากดูจัง
ครับ
น้องๆคงรอลุ้นกันอยู่แล้วใช่ไหมครับตัดภาพไปรับชมคลิปวิดีโอในช่วงเยาวชนแห่งสัจธรรม
เยาวชนแห่ง
สัจธรรม
กันได้เลยครับ
สัจธรรม
ครับ
บ่าวตัวน้อย ใหญ่ A N B เบมีไม่ใช่ A อะไรนะ A อะไร
อัลเลาะห์
A อะไร B เบตุละ C ซิวเดนคืออะไรเนี่ย D ดาวะ E everyone F ดาว G อะไรนะ G คืออะไรอ่ะ S ฮาราน I this fast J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  ฮาร์ K กาลิมะเนี่ย A L ลาฮิลาฮะอิลลัลลาห์วมุฮัมมัดุลรอซูลุลลาห์อะไรนะ N อะไรนะ N มังกี้ มาว่ามา O to B อัลลอฮ์ P เพเยคิวบุลวาน S S แล้วก็ R อะไรนะ R อาครูบานี่ กา P P P U อุมละ V O ซาดะ W U W U X X เร Y อยากเกียด ละ หยุดแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับตุปานามิตรครับหลังจากได้รับชมคลิปวิดีโอช่วงเยาวชนแห่ง
ครับ แห่ง
แห่ง
สัจธรรมครับ
สัจธรรมครับ
สัจธรรม
กับการแสดงความสามารถของน้องที่ส่งเข้ามาในรายการของเราตุปานามิตร
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างถามความเหตุผลก่อน
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ฮัมดุลิลละนะครับน้องๆ
นามิอ่านได้เปล่า
เก่งมากเลยนะครับ
ไม่ได้ครับ
อืม
นี่พี่คนที่สังเกตนะครับวันนี้เราพูดคุยถึงเรื่องอาชีพกันเนี่ยนะครับถ้าหากว่าจะถามถึงอาชีพตุปานามิตรพอเห็นน้องคนนี้นะครับที่ได้อ่าน
ครับผม อืม ครับผม
ABC เนี่ยนะครับ ลองคิดแทนน้องสิครับว่าน้องเนี่ยโตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอะไร
อาชีพครู
โอ
ครับครูแน่เลยคร้
เหั
บ
อืม
มาะกับการเป็นครูมากเลยครับดูการออกอักขระแต่ละตัวอักษรสิครับ
ใช่เลยครับผม ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาเหมือนไม่ใส่ไข่
แล้วที่สำคัญครับตุปานามิตรครับ
ครับ
ABC ที่น้องอ่านเนี่ยไม่ใช่อ่าน
ครับ
ABC แบบไม่มีสาระโอ้แต่น้องๆเนี่ยนะครับน้องที่ออกรายการ
ใช่เลยครับผม
ครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับ
เขารู้จักด้วย
อ่าน ABC แบบอิสลามิก ABC
อื ม
ใช่แล้วคร
เอแปัลว่า
บ
นามิตจำได้ปะครับนามิต
อะไรอ่ะ อืม
จำได้ว่าเอใบตุ้นล้ออะไรเนี่ยคร
อื
บ
เอบัยตุลลอฮ์ยังไงอะครับ
เออัลลอฮ์เปล่า
เออัลลอฮ์บีไบตุลลอฮ์ครับ
อ๋อ เออัลลอฮ์บีบัยตุลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับปัจจุบันครับตุปานามิต
อืม ครับผม
เห็นเลยนะครับถ้าหากว่าเราใส่ใจครับตุปานามิต
ครับ
พาเด็กๆเนี่ยให้ไปอยู่ในสังคมที่ดีนะครับเด็กๆก็จะได้รับสิ่งตอบแทนด้วยกับสังคมที่ดีแล้วก็จะกลายเป็นคนดีในอนาคต
ครับ
อืม
ด้วยแต่ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจตุปานามิตครับ
ครับ
เห็นโรงเรียนตรงไหนใกล้บ้านนะครับแล้วไม่ได้ดูว่าเขาสอนแบบอิสลามหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้
อืม
เด็กๆก็จะคลุกคลีกับสิ่งที่ไม่ได้เป็นอิสลาม
ว
และที่สำคัญพอคลุกคลีอย่างนั้นแล้วครับตุปานามิต
ครับ
ครับ
ความน่ากลัวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยมันจะตามมามากมายเลย
ตามมาติดๆเลย
ครับ
น่ากลัวจริงๆเลยนะครับ
ใช่ครับผม
น่ากลัวน่ากลัว
แต่พี่บุคคลเชื่ออย่างนี้ตุปานามิตครับ
ครับผม
ว่าครับ
น้องๆที่ติดตามรับชมรายการ
บ่าว
เบาตัว
เบาตัวน้อย
ตัวน้อย
น้อย
นะครับน่าจะได้รับการตัตบียะห์นะครับได้รับการปลูกฝังจากที่บ้านมาพอสมควรแล้ว
ใช่เลยครับผม
นะครับก็รักษาในส่วนนี้เอาไว้นะครับแล้วอย่าลืมปลูกฝังให้มีความใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์เหมือนกับที่น้องๆเนี่ยแต่ละคนได้บอกอาชีพของตัวเองมา
ครับ โอ้
อยากจะประกอบอาชีพอะไรเห็นไหมครับตุปานามิต
ใช่แล้ว
วันนี้มีเยอะแยะเลยครับพี่บุคอรี
ประกอบอาชีพเยอะแยะมากมายแต่
มากมาย
ใช่ครับ
ที่สำคัญคำตอบของน้องแต่ละคนตุปานามิตครับโยงถึงอะไร
ครับ อิสลาม
ถูกต้อง
อิสลามนะครับให้ประโยชน์กับอิสลามหมดเลยนะครับจะประกอบอาชีพหมอเนี่ยก็เป็นหมอที่จะมาดูแลคนป่วย
ใช่
คร
ในสมรภูมิ
เลยครับ
ับ
อิสลามนะครับดูหมอที่จะเป็นหมอผู้หญิงที่จะดูแลบรรดาเหล่ามุสลิมะที่อาจจะไม่สบายได้ด้วยนะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับตุปานามิตครับที่น่าจะเป็นประโยชน์แต่พูดถึงหะดีษที่ได้นำเสนอไปเนี่ยนะครับตุปานามิต
อืม ใช่เลยครับ ครับผม ครับ
ครับ
เข้าใจว่ายังไงอ่ะ
อืมนามิต
เข้าใจว่าพอมีเงินแล้วต้องช่วยเหลือคนยากจนคร
ไม่ใช่แค่พัอมีเงินด้วยนะครับต้องพยายามครับตุปานามิต
บ
ต้อง
พยายา
ในการที่จะทำให้
พยายาม
ม
เรานั้นเป็นบุคคลที่เป็นมือบน
ใช่เลยครับ
โอ้ ครับ
ความพยายามอยู่ที่ไหน
เป็นบุคคลที่เป็นมือบนที่จะมอบของให้กับผู้อื่นเนี่ยนะครับด้วยกับความภาคภูมิใจแต่พี่บุคลีมีตัวอย่างหนึ่งครับตุปานามิตเป็นศิลปะในการทำอิบาดะห์อย่างมากเลย
ครับ อืมอยากรู้อยากรู้
โอ้ทำอะไรอะครับ
นะครับมีซอฮาบียะห์ท่านหนึ่งนะครับซอฮาบียะห์ก็คือซอฮาบะห์ผู้หญิงนะครับ
อืม อ๋อ
นางต้องการที่จะให้คนยากจนครับตุปานามิต
ครับผม
ได้สัมผัสถึงการเป็นมือบนบ้าง
อ๋อ
รู้ไหมว่านางทำยังไง
ทำยังไงอะครับ
ทำยังไงอะ
นะครับนางก็มือบนเนี่ยหมายถึงคนที่มอบให้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถูกต้องครับ
คนที่เป็นมือล่างก็คือคนที่แบมือแล้วก็รอรับ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับแต่นางเนี่ยเป็นบุคคลที่แบมือเนี่ยเอาของขวัญของตัวเองเนี่ยนะครับหรือว่าสิ่งมีค่าเนี่ยให้
ครับ
แล้วคนที่รับเนี่ยเขาก็รับจากด้านบน
โอ
อื
โอ้
้
นะครับ
ย
ม
เป็นการสร้างความรู้สึกอีกแบบนึงครับตุปานามิต
ครับ
อ๋อ
เป็นคนที่สร้างความรู้สึกให้อีกคนหนึ่งว่ารู้สึกเป็นมือบน
อื
อ
เนี่ยเป็น
ืม
ม
ศิลปะในการทำอิบาดะห์นะครับผู้หญิง
โอ้เยี่ยมเลย
ซอฮาบียะห์นางเนี้ยไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็คือ
ใครอะ
ภรรยาท่านนบีนะครับ
อัล
มาชาอัลลอฮ์ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานะครับ
ลอฮ์บัร ครับผม
รอเรียนลง
ก็เป็นศิลปะที่สวยงามจริงๆครับตุปานามิตครับที่พี่คนดีอยากจะให้น้องๆเนี่ยนะครับเป็นชาวมือบนจริงๆ
ครับ ครับ
ใช่เลยครับ
อยากเป็นมือบอลบ้าครับ
อ่ะเดี๋ยวไปมือล่างให้
ตุปานามิต ไม่ยากเลยกับการเป็นชาวมือบน
ทำยังไงอะครับ
น้องๆเนี่ยได้สตังค์ไปโรงเรียนกันคนละบาท2บาท3บาทแล้วแต่คน
อ๋
ครับผม
บาท2 บาทน่าจะไม่มีนะครับ
อ
ครับ
น่าจะมี5บาท10บาทขึ้นไปนะครับได้ตังค์ไปแล้วตุปานามิตครับพยายามอย่าใช้หมด
อืม ครับผม
ครับ
อืม
อย่าใช้หมดนะครับเหลือเท่าไหร่นะครับก็นำมาหยอดกระปุก
อ่า
แล้วก็ตั้งเป้าไว้เลยว่าจะมอบให้กับอะไร
ครับ
ฮะ
อื
เช่นมีบางบ้านครับตุปานามิตต้องชมเชยเลย
ม
ครับผม
นะครับเขามีกระปุก White Channel
อืม
กระปุกให้กับเด็กกำพร้านะครับ
อืม
มาชาเราครับ
มีกระปุกให้กับโครงการเรียนรู้อิสลามนะครับในบ้านเนี่ยนะ
โอ
อัลลอฮุอัก้บัร
ครับ แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับก็ให้หยอดกระปุกทีละกระปุกเลย
อื
โอ้นะครับก็เป็นตัวอย่างที่
ครับ
ม
ดีครับที่อยากจะให้น้องๆเนี่ยเอาไปใช้เป็นแบบอย่างด้วยนะครับอย่าลืมว่าอัลยาดุลอุลยามือบนนั้นคอยรุนมินัลยาดิสซุฟลานะครับดีกว่ามือล่างครับ
ดีกว่ามือล่าง
อืมเก่งจังเลยนะมิตร
สำหรับวันนี้รายการเบาตัวน้อยครับพี่คอรีตูปาและนามิตบอกลา
ตัวน้อย
ครับผม
กับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับส่งคลิปวิดีโอมาได้ที่ Facebook
ส่งมาเยอะๆตัวน้อยครับ
เบาตัวน้อยครับสำหรับวันนี้บอกลาเลยครับวะบิลไลตอฟิกวัลฮิดายะวัสสลา
วะลิดายะ
วัสสลามุ
มุอะ
วะอะลัย
อะลัยกุม
ลัยกุมวะเราะห์มะ
กุมวะเราะมะตุลลอ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์
ตุลลอฮิ
ฮ์วะบะ
วะบะเราะกาตุฮ์
วะบะเราะกาตุฮ์
เราะกาตุฮ์ครับ
ครับ
Who made the sand? Who made the stone? Who makes the fields with the colors of gold? Who made the lakes? Who made the seas? Who makes the trees sway in the breeze? It was Allah who gave us the light, the rains of summer and winter's night. It was Allah who gave us the world, the air we breathe, and the salt of the earth.